เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้าง เปิดมาแล้ว ไม่มีอะไรเลย
No, I'm gonna get.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแบบมีสาระค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่นะคะ ไมโครโฟนโวนโวนที่เราใช้อยู่นะคะในการอัดคลิป ก็ คือไมค์ตัวนี้พลอยสั่งมาจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้าง เปิดมาแล้ว ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่เราเอาออกมาแล้ว ก็คือไมค์ที่ที่ได้มาจากกล่องนี้ใช่ไหม จะมีตัวนี้นะคะ เป็นตัวไมค์ไมค์ Wireless นะคะ ราคาไม่ถึงหลักพันนะคะ เป็นไมค์ที่พลอยใช้ประจำเลยสำหรับการออกข้างนอก หรือว่าไปถ่ายทำนอกสถานที่นะคะ ข้างนอกที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ หรืออะไรอย่างนี้ก็ใช้ตัวนี้เป็นไมค์ Wireless จะได้ไม่ต้องมีแบบสายระโยงระยางกับโทรศัพท์เรารำคาญหรือว่าเราไปห่างกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฟองน้ำกรองเสียงอะมาให้ แต่ว่าพลอยทำหายไปแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่ามันหายไปได้ยังไงนะคะ ก็มีตัวนี้เป็นไมค์ Wireless ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้เป็นที่รับสัญญาณนะคะ จากโทรศัพท์ มันจะเสียบไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนไมค์แล้วก็วิธีปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้ ต้องเปิดทั้งสองอันนี้นะคะสำหรับไมค์นี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำคลิปนะคะ อย่างเรานะคะ คลิปลง YouTube แล้วก็เหมาะสำหรับครูหรืออาจารย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าไมค์ตัวที่ได้มามันมีตัวนี้ด้วย เขาใช้ยังไงไม่รู้ว่าพลอยไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้แกะออกมาใช้เลย ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้เสียบกับลำโพงได้นะคะ ถ้าเราจะเสียบกับลำโพงเราต้องถอดตัวนี้ออก ใช้แค่ตัวนี้เสียบลำโพงก็เชื่อมตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้เกริ่นไว้ใช่ไหมว่าอันนี้หายไปได้ยังไง ก็คือพลอยสั่งมาแล้วทีเนี้ยไอตัวรับสัญญาณตัวเนี้ยพอลองไปเสียบกับลำโพง ตอนแรกอะใช้กับโทรศัพท์เลยแล้วที่มันมีเสียงรบกวนแบบวีอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็เลยลองเอาไปเสียบลำโพงดูว่า เพราะว่าตอนแรกทักไปปรึกษาร้านใช่ไหม เขาก็ตอบดีมากเลยนะ ก็เลยลองไปเสียบกับลำโพงดู มันก็ยังเป็นอยู่ ก็เลยลองให้เขาดูสักสองสามครั้งนะคะ เขาก็เลยนี่ส่งตัวใหม่มาให้เราโดยที่เราไม่ต้องส่งกลับนะคะ ก็คือร้านนี้บริการดีมากๆ อ่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ร้านไม่ได้อยู่ในประเทศเรานะ เขาเป็นคนแบบอีกประเทศหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ให้การตอบรับเราดีมากๆ เราต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องในการคุยกับเขานะคะ เพราะว่าเขาจะได้เอาไปแปลด้วย ก็คือเดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดูเลยว่าข้างในที่เราได้มาใหม่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง อันนี้คือสรุปคือตัวนี้พังนะคะ อุปกรณ์มันก็เลยหายไป คู่มือนะคะ ซึ่งอ่านไม่ออกหรอก นี่นะคะ ที่ได้มาจริงๆจะเป็นแบบนี้ ได้มาอุปกรณ์เหมือนกันเลย ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จนะคะ นี่คืออุปกรณ์ครบกล่อง สายชาร์จ ตัวรับสัญญาณ นี่นะคะ สายโหครบ นี่แหละค่ะ ก็คือตัวนี้ครบกล่องนะคะ อ้อ ขาดอะแดปเตอร์ชาร์จ หัวชาร์จโทรศัพท์หรืออะไรอย่างนี้ของเราที่เราใช้ประจำอยู่แล้วก็ได้นะคะ ส่วนราคานะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าก็ไม่ถึงพันแหละ ไม่แพงมากราคากลางๆนะคะ ก็ไปดู search ดูใน Shopee นะคะ เดี๋ยวว่าชื่อร้านเดี๋ยวจะลงให้ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ให้ดูนะคะ ว่าระหว่างที่เราใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์มันจะต่างกันแค่ไหน แล้วก็ระยะห่างนี่คือพลอยไม่แน่ใจว่าห่างได้เท่าไหร่ เพราะว่าไม่เคยห่างเกินสิบเมตรนะคะ ในการอัดคลิป แล้วก็ช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ได้ก็เลยจะลงไป test ข้างล่างให้ดูนะคะว่า ระยะห่างมันแค่ไหน เพราะว่าเราอัดที่เนี่ย มันน่าจะเสียงไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองก่อนละกันขอ ใส่อุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นะคะ ข้างล่างก็กว้างเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ไมค์นะ ตอนนี้ไมค์อยู่กับพลอย ก็คือมาทดสอบเสียงให้ทุกคนดูว่าระยะเท่านี้นะคะ นี่เห็นไหม ได้ยินเสียงนกไหม ธรรมชาติมาก บ้านเรา แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าใส่ไมค์แล้วนะคะ ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเราเป็นแบบไหน นี่นะคะ ตอนนี้เราเอาตัวเสียงสัญญาณไปไว้ตรงนั้นแล้ว ตัวนี้นะคะ เราจะจริงๆอ่ะมัน ไวเลสตัวนี้มันติดกับกางเกงได้ ตัวนี้นะคะ เราก็จะติด อกเสื้ออย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะถือก็ได้จริงๆมันซ่อนสายได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนลองฟังดูว่าเสียงนกที่เราได้ยินตอนแรกอ่ะ มันหายไปไหมนะคะ เดี๋ยวจะลองถอยออกมาอีก เพราะว่าพลอยไม่รู้ว่า มัน มันได้ไกลแค่ไหน เพราะว่าพลอยไม่เคยห่างเกินสิบเมตร เป็นยังไงกันบ้างคะ ไมค์ตัวนี้โอเคหรือเปล่า สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวพลอยจะลองขึ้นให้ เพราะว่าเขาบริการค่อนข้างดีมากๆ แต่ว่าสำหรับช่วงนี้นะคะพลอยไม่แน่ใจว่าเขาจะส่งของให้เราได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า มันอยู่สถานการณ์ไม่ค่อยโอเคอะเนาะ ก็เราจะปิดคลิปกับการใช้ไมค์ตัวนี้เลยแล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย